สวัสดีค่ะ Welcome back to SANOOK WITH NOOCH วันนี้นะคะ ดิฉันนงนุชนามเชียงใต้ จะพา พ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยนะคะ มา ดูบรรยากาศ ก่อนวัน ขอบคุณพระเจ้าที่ ของคนอเมริกันนะคะ พาท่านมาช้อปปิ้งและดูบรรยากาศนะคะ ดิฉันไปที่เมืองไทยเมื่อ2 เดือนที่แล้ว แล้วก็เห็นว่า แมคโครที่เมืองไทยเนี่ยใหญ่มาก คือคุณริกสามีเนี่ย กะเราเนี่ยจะมา retire กันที่เมืองไทย แล้วก็บอกว่า โอ้กลัวจะไม่มีสเต็กให้กินนะคะ ซึ่งดิฉันบอกว่าพอไปเห็นแมคโครแล้วบอกคุณริกไม่ต้องกลัวเลย สเต็กมีเยอะแยะเลยเหมือนที่อเมริกาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นร้านนี้นะคะ Costco Wholesale นะคะ ก็จะเหมือนแมคโครที่เมืองไทยเราเลยนะคะพี่น้อง แล้วก็จะพามาดูส่วนใหญ่เนี่ย รุ่นน้องๆที่มาจากเมืองไทยนะคะ ที่มาเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจหรือ business ที่มาเยี่ยมอเมริกานี่ก็จะเวลามาที่นี่ก็จะมีเพื่อนๆของเขาที่เมืองไทยนะคะ ฝากมาซื้อของกลับบ้านจากอเมริกาเนี่ยก็ของฝากของอะไรขนมขนมเนี่ยนะคะ ร้านนี้มีทุกอย่างเหมือนที่เมืองไทยเลย จะให้ดูนะคะ ข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะพี่น้อง ตามดิฉันมาเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ ข้างในนะคะ section แรก ก็จะมี display นะคะ ขายของพวก เครื่องครัวทั้งหลายนะคะ ซึ่งที่เมืองไทยเราก็มีเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้เป็นราคาในอเมริกันดอลลาร์นะคะ ตู้เย็น แล้วก็มีเตาแก๊ส ก็เหมือนบ้านเรา ก็มีเครื่องซักผ้าและเครื่องอบผ้านะคะ แล้วตรง section นู้นเขาก็จะมีคือครบวงจรนะคะพี่น้องก็จะมีคล้ายๆกับว่า ตัดแว่นตา นะคะ แล้วก็เอาวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่นตานะคะ แล้วก็จะมีแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะพี่น้องแผนกอิเล็กทรอนิกส์ เหมือนแมคโครบ้านเราเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีขายที่นอน นะคะ แล้วก็จะมีKitchenAid เหมือนกันเหมือนบ้านเราเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะมี โอ้โทรทัศน์เยอะเลยพี่น้อง ทีวีเยอะเลยค่ะ เป็น warehouse ที่ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วซื้อเนี่ยก็คงจะเหมือนแมคโครค่ะ ไม่ซื้อไม่ได้ขายย่อยนะคะ ขายทีเป็นเยอะๆหน่อยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคนที่มีครอบครัวที่ใหญ่ๆนะคะ สมัยก่อนที่ลูกดิฉันยังเล็กเนี่ยนะคะ ดิฉันก็ช็อปที่นี่เป็นประจำ แต่ตอนหลังมาเนี่ยก็มีแต่ดิฉันกับคุณริก ก็ไม่ได้มาเท่าไหร่นอกจากจะซื้ออะไรที่มันเยอะๆนะคะ อย่างกระดาษทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมี section ของ จิวเวลรี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมี section ของจิวเวลรี่ แหวนเพชรดูสิพี่น้อง นาฬิกา เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะ
No problem. Costco.com. We have a lot more selection on Costco.com. Mm-hmm.
นาฬิกาน้องนุชเป็นคนไม่ใส่ นาฬิกา
No problem.
โอ้แหวนเพชร น้องนุชก็ไม่ใช่คนชอบเครื่องประดับเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ก็จะมีฝ่ายบริการของ cell phone ที่นี่ Samsung 5G T-Mobile Verizon AT&T ซึ่งจะเป็นพวกกลุ่มบริษัทที่ consume ใหญ่ของอเมริกานะคะ แล้วตอนนี้ก็จะมีนะคะพี่น้องก็จะมี Christmas display นะคะ Christmas tree คืออาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนพฤศจิกายนที่เป็นอาทิตย์ขอบคุณพระเจ้านะคะ วัน Thanksgiving นะคะ ก็จะเริ่มมีของ display ที่จะคริสต์มาสมาแล้วนะคะ ก็จะมีเยอะเลยค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะที่อเมริกาเนี่ยคริสต์มาส Thanksgiving เนี่ยเป็นศาสนาของขอบคุณพระเจ้าเนี่ยนะคะ คนส่วนใหญ่ก็จะถือศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะ celebrate กันนะคะ ก็จะมีของเล่นมากมายเลยค่ะพี่น้อง โอ้ดูสิคะลายที่จะ check out นะคะ และตรงกลางก็จะมีขายของเสื้อผ้านะคะ ซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงมากมาย แต่ก็ไม่ได้ถูกนะคะ ตรงนู้นก็จะมีเยอะแยะเลยค่ะของนะคะ ดิฉันช็อปที่นี่เป็นประจำ เพราะว่าคุณสามี ก็ของกินเยอะแยะเลยนะคะ ช็อกโกแลต หลานๆที่เมืองไทย น้องบัวบอกป้าช่วย ของฝากบัวบัวอยากได้ white chocolate ก็ช็อกโกแลตที่มันสีขาวมาโอ้โห พี่น้อง ดูลายสิพี่น้อง เออ ไม่รู้ว่านงเนี่ยจะซื้ออะไรบ้างหรือเปล่านะ วันนี้ตั้งใจจะซื้อ แต่ถ้าไม่ซื้อวันนี้ก็ต้องรอ เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องลองเข้าคิวละพี่น้อง โอ้ long line โอ้โห ทุกคนน่ะ แล้วก็มี section ที่ขายดอกไม้นะคะ อันนี้สวยนะคะ แล้วไม่แพงด้วยนะคะ ดอกไม้ที่นี่ก็ไม่ใช่แพงมาก สวยมาก
You know I go early. I'm not waiting until 3.
ก็จะมีเสื้อกันหนาว มีทุกอย่างแหละค่ะพี่น้อง ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบว่างั้นเถอะ คือมาที่นี่จะซื้อกับข้าวซื้อเสื้อผ้า หรือว่าซื้อของใช้นะคะ ก็จะมีขาย หม้อแหกแตกกระโปก็มีทั้งนั้นแหละพี่น้อง เป็นเซตๆนะ ไม่ขายแยกนะคะ Sorry อู้ดอกไม้สวยค่ะ ดอกไม้ โอ้ดูสิดอกไม้พี่น้องเห็นดอกไม้แล้วอดดูไม่ได้ อันนี้เป็นดอก ออคิดนะคะ ว้าว วอดเสร็จโคมไฟให้ทุกอย่างเลยพี่น้อง รู้สึกว่าจะของนี่จะเน้นไปทางเครื่องของใช้นะคะ ที่แมคโครก็จะเป็นของใช้และของกิน ก็คล้ายๆแมคโครบ้านเราเลยพี่น้อง คล้ายๆกันเลยนะคะ ใหญ่กว่าโลตัสนะคะ เพราะว่าดิฉันเคยไปที่โลตัสอ๋อที่นอนหมาดูสิคะพี่น้อง โอ้ อาหารหมา โอ้เหล้าเบียร์ทั้งหลายนะคะ ของเล่นหมา
It can only be one.
ดูสิพี่น้อง มีทุกอย่างแหละพี่น้อง โอ้แม่ โอ้อันนี้น่ารักจัง เพนนีลูกสาวนงนุช เขาชอบเล่น toy นี่แค่5 เหรียญเองนะพี่น้อง ถูกมากเลยถ้าซื้อ แยกกันเนี้ยอันละตั้ง5 เหรียญนะที่ร้าน Target ไหนน้องนุชจะซื้อให้หมา มาเลย คนอเมริกันเนี่ยเขาเป็นคนชอบกินนะพี่น้อง holiday นี่ใหญ่มากเลยนะ ก็เหมือนปีใหม่บ้านเราแหละพี่น้อง อันนี้เครื่องดื่มนะคะ โอ้โห มีทุกอย่างแหละพี่น้อง ลองเปรียบเทียบราคาดูนะคะ XO คอนใหญ่ 19 เหรียญนะคะคอนใหญ่ รู้สึกจะมี แบรนด์เนมที่เมืองไทย โอ้เยอะแยะเลย แล้วก็มีไวน์ โอ้โห เห็นไหมพี่น้อง display บางอย่างขวดละเป็นหมื่นพี่น้องอู้ย กินไม่ลงค่ะ นี่จะเป็นเบเกอรี่นะคะ ก็ทำให้เห็นเหมือนที่บ้านเราเลย ก็จะมีเค้ก ชีสเค้ก อันนี้มันค่อนข้างจะผิดปกตินะคะ holiday ปกติร้านก็จะไม่พลุ่นพล่านขนาดนี้นะคะ ถ้ามาวันธรรมดา นี่เป็นวันธรรมดาเลยนะคะ เห็นไหมพี่น้องเนื้อ คนอเมริกันก็ชอบกินสเต็กนะพี่น้องก็จะมีเนื้อ เห็นไหมคะ แพ็คไว้อย่างเรียบร้อย น้องนุชชอบที่แมคโครบ้านเราหรือโลตัสบ้านเรา ซึ่งเราเลือกได้เราหยิบได้นะคะ แล้วก็ใส่ถุงไปให้เขาชั่ง อันนี้เขา จัดไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว เราจะเลือกเองไม่ได้ เราจะเลือกได้แต่แพ็คใหญ่แพ็คเล็ก ซึ่งราคาก็ประมาณกันนะคะ เห็นไหมพี่น้อง อันนี้ section เนื้อเขานะพี่น้อง แล้วก็จะเห็นการทำงานข้างในตรงที่เขาแพ็คนะคะ อันนี้ก็จะ ทุกอย่างจะ pre-pack ไว้หมดเลยนะคะพี่น้อง อันนี้ปูที่น้องนุชชอบมาก ก็ไม่แพงนะพี่น้อง เห็นไหม นุชจะมาซื้อปูที่นี่ประจำถ้ามาเพราะชอบปู เพราะชอบ ปู แบบนั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปลาเป็นหอย ก็จะเป็นปลานะพี่น้อง อันนั้นเป็นปลาแซลมอนนะคะ ขายทีเป็นก็หลายตัวแหละพี่น้อง ไม่ทราบว่าเปรียบเทียบราคาไม่ได้ว่าอยู่เมืองไทยเนี่ยถูกกว่ากันแค่ไหนนะคะ ไม่ทราบว่า คือน้องนุชไม่ชอบทานปลาแซลมอนอยู่แล้วเลยไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็น lobster นะคะ กุ้ง lobster นะคะ อันนี้เป็นเบเกอรี่ แล้วจะลองที่ว่านี่คืออะไร อันนี้ what is this thing?
Eh?
What is this?
You don't eat it right there? And right there, it's color potato.
Oh, okay, thank you. Oh, I gotta try. Thank you. อันนี้เป็น lamb นะคะ เป็นแกะเนื้อแกะนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเนื้อแกะนะคะ ก็จะมาจากออสเตรเลีย ก็มี pot roast อันที่เตรียมไว้ bake เลยก็มีให้ ดูจ้ะพี่น้อง ซื้อไปแล้วก็ทำได้เลย คืออันนี้เป็นไก่งวงสำหรับดินเนอร์ แล้วมี ในแพ็กเกจนี้ก็จะมี potato ที่เขา smash เรียบร้อย แล้วก็มี green bean นะคะ แล้วก็มี turkey ก็มีไก่งวงอะนะคะสำเร็จรูปเอาไปอบได้เลย แล้วก็มีสลัด อันเบลเลอร์เบล่าเลยนะพี่น้องสลัดก็น่ากิน อันนี้ กุ้งค็อกเทล ค็อกเทลกุ้งนะคะ ไม่แพงเลยนะพี่น้อง 13 เหรียญ 15 เหรียญแล้วแต่นะคะ แพ็กเกจใหญ่แพ็กเกจเล็ก ราคาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีพายอาหาร โอ้ อันนี้น้องนุชชอบมาก แม่ย่าน้องนุชชอบทำให้กิน เขาเรียกว่า stuffed pepper นะคะ อร่อย แล้วก็มีอันไหนที่หมักเรียบร้อย พอไปถึงไม่ต้องทำเลย ไม่ต้องเปื้อนมือเลยนะพี่น้อง เอาใส่ปิ้งได้เลย ย่างได้เลยนะพี่น้อง อาหารก็จะเป็นน่ากินที่ก็จะเป็นฝั่งผลไม้นะคะ ผักผลไม้ว่างั้นเถอะพี่น้อง ก็จะมีมะเขือเทศทุกยี่ห้อ นะคะ มีกระเทียม มีหอม โอ้มีมะม่วง มะม่วงก็มีนะพี่น้อง มะม่วงก็มีนะคะ อันนี้กีวี แล้วก็จะมีแตงโมค่ะ แตงโมลูกเล็กๆแคนตาลูป แล้วก็จะเป็นแตงโมลูกเบ้อเร่อเบ้อร่า
Mami.
แตงโมลูกเบ้อเร่อเบ้อร่านะคะ แล้วก็มี
Ma. Oyes, ¿quieres que te compre, que compre los panecillos de una vez?
สับปะรด นะคะ สับปะรด มีทุกอย่างมีกล้วย กล้วยถูกมากเลยนะพี่น้อง กล้วยที่นี่ถูกมาก แล้วก็มีลูกอินทผลัม นะ อินทผลัม ที่เมืองนี้ไม่ชอบอินทผลัมดิบนะคะ ไม่เคยรู้สึกจะไม่เห็นขายนะคะ แต่บ้านเรามีลูกอินทผลัมที่แบบ ดิบๆอะ สีเหลืองๆผอ.นกชอบมาก มันก็อร่อยดีนะ ดิฉันก็ค่อนข้างจะชอบ นะคะ นี่ก็จะ ทุกอย่างแพ็คไว้เตรียมขายนะคะ asparagus อันนี้ก็จะเป็น frozen ตรงนี้ pomegranate ลูกผลทับทิมนะคะ ลูกเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะพี่น้อง เห็นไหม โอ้โห เมืองนี้มันปลูกได้ไงพี่น้อง ดูสิพี่น้อง ใหญ่กว่ามือน้องนุชอีก เนี่ย5 ลูกก็15 เหรียญ6 ลูก15 เหรียญก็ไม่แพงนะพี่น้อง ขายทีขายเป็นเยอะนะพี่น้อง นุชว่าน้องนุชว่าน้องนุชชอบที่แมคโครบ้านเรา เพราะว่าเราเลือกได้แล้วก็หนึ่งเราไม่ต้องซื้อทีเยอะๆนะคะ เนี่ยถ้าไม่ทำงานปาร์ตี้เนี่ยมันไม่คุ้มนะพี่น้องซื้อไปทิ้งไว้แล้วมันก็ไม่คุ้ม section นี้ก็จะเป็น ขนมปังทั้งหลายนะพี่น้อง ซึ่งเป็นอาหารหลักๆของคนอเมริกัน เขาไม่ค่อยกินข้าวเขากินขนมปังเป็นอาหารหลัก ก็จะมี ทุกยี่ห้อแหละพี่น้องตั้งแต่ ยี่ห้อสูตรแบบยุโรป สูตรแบบอเมริกัน นะคะ ประเภทเครื่องดื่มทั้งหลายนะคะ เยอะแยะเลย โอวัลติน
50.
Hey.
ถ้าใครชอบกาแฟนะคะ ก็จะมี ทุกอย่าง กาแฟเมืองนี้จะเป็นกาแฟที่ ต้มสดๆเลยนะคะพี่น้อง ส่วนใหญ่คนอเมริกันจะชอบกาแฟที่ต้มสดๆนะคะ เอาสิคะ ขวดเบ้อเร่อเบ้อร่าเลย Stater Choice Nestle ซึ่งบ้านเราก็มี อันนี้10เหรียญนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ รู้สึกกาแฟนี่ค่อนข้างจะถูกกว่าบ้านเราเยอะนะคะพี่น้อง และยังจะมี Dunkin' กาแฟของ Dunkin' ที่มีชื่อดังนะคะ กาแฟ Dunkin' Folgers นี่ก็จะเป็นกาแฟที่คล้ายๆกับว่า ค่อนข้างจะ popular เพราะราคาไม่แพงนะคะ อันนี้Kirkland นี่เป็นของบริษัทเขาเองนะคะ Costco มีเอสเปรสโซ่ เครื่องดื่มกาแฟนี่จะถูกกว่าเมืองไทยนะคะ แล้วก็จะมี Starbucks ยี่ห้อนี้ Starbucks นะคะ ซึ่ง popular มากที่เมืองไทยเราก็มีนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดกาแฟ ซึ่งเราไป เม็ดกาแฟนี่เราจะเอาไปกลั่นไปปั่นเองนะคะ พี่น้องปั่นเองแล้วก็ต้มนะคะ เครื่องดื่มทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวนี้คนอเมริกันนิยม ดื่มน้ำมะพร้าวนะพี่น้องก็จะมีน้ำมะพร้าวหลายยี่ห้อเข้ามาขายใน อเมริกา ด้านหลังของ Costco นี่จะมีผัก pharmacy นะคะ เราจะ refill prescription หรืออะไรที่เนี่ย เรามาที่นี่ได้นะคะ ก็จะมี pharmacy section แล้วก็มียาทั้งหลายนะคะ Section ตรงนี้ก็จะเป็น อู้อันนี้น่าสนใจ ไม่ทราบเป็นอะไร มีทุกอย่างแหละพี่น้อง ผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม วิตามินทั้งหลาย ยาสระผม อย่างที่ดิฉันว่านะคะ ก็แบบใหญ่ๆนะคะ ซื้อเยอะๆนะคะพี่น้อง วิตามินต่างๆนะคะ Go ahead, honey.
Marine collagen.
Marine collagen. It's all right. ที่น้องนุชชอบนะคะก็คือ self checkout อันนี้จะทำสะดวกสบายเราไม่ต้องไปรอว่า long line อะนะคะ Remember to
Please begin scanning. 18:49. Place your item. 18:49.
17.99.
แถมก็จะมีTire Center นะคะ ที่คนที่จะ มาเปลี่ยน ยางรถก็จะมี Membership ก็จะเข้ามาที่นี่ราคาก็ ไม่แพงนะคะ ตรงนู้นก็จะมีsection สำหรับอาหารนะคะ สั่งอาหารกิน มีไอศกรีม มีแซนด์วิช มีฮอทดอกนะคะ บอกขายทุกอย่างแล้วค่ะ ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบพี่น้อง คนเยอะมาก อันนี้ membership section ถ้าจะมา ขอ membership ก่อนจะออกก็จะมีตรวจนะคะ item ว่าเราซื้ออะไรบ้างเพื่อป้องกัน การคอร์รัปชันหรือขโมยนะคะ นี่ก็จะเป็น ที่จากข้างในมองเห็นที่เป็น ยางรถที่เปลี่ยนยางนะคะ Tire Installation Center นะคะ อ้าว ถึงแล้ว รถคันงามของคุณนงนุช โอเค วันนี้ชอบพอแล้วพี่น้อง ดิฉันก็ เดินทางกลับแล้วเด้อ